คุณเคยปวดหัวจนทำงานไม่ได้ไหม เรามักจะเหมารวมว่ามันคือปวดหัวธรรมดา แต่รู้ไหมว่าไมเกรนกับปวดหัวจากความเครียดนั้นแตกต่างกันมาก มาดูกันว่าต่างกันยังไง ปวดหัวธรรมดามักเกิดจากความเครียดหรือกล้ามเนื้อตึง อาการคือปวดตื้อๆ บีบๆ รอบศีรษะ เหมือนมีอะไรรัดไว้ ความปวดจะไม่รุนแรงมาก และคุณยังใช้ชีวิตประจำวันได้เกือบปกติ ส่วนไมเกรนนั้นรุนแรงกว่ามาก อาการคือปวดตุบๆ ที่ศีรษะเพียงข้างเดียว ความปวดรุนแรงถึงขั้นทำให้คลื่นไส้ อาเจียน และที่สำคัญคือไวต่อแสงและเสียง จนไม่สามารถทำกิจกรรมใด ๆ ได้เลย ไมเกรนบางครั้งจะมีออร่านำมาก่อน เช่น เห็นแสงแวบๆ หรือตาพร่ามัว นอกจากนี้ยังมีตัวกระตุ้นเฉพาะ เช่น แสงจ้า อาหารบางชนิด หรือการนอนน้อย ดังนั้น ถ้าปวดรุนแรงและมีอาการอื่นร่วม อาจไม่ใช่แค่ปวดหัวธรรมดาแล้ว อย่าทนปวด หากคุณมีอาการเข้าข่ายไมเกรน ควรปรึกษาแพทย์เพื่อรับการวินิจฉัยและการรักษาที่เหมาะสม กดติดตามเพื่อรู้ทันเรื่องสุขภาพที่สำคัญนะครับ
โรงพยาบาลลำพูนใกล้หมอ ใกล้หมอ ใกล้ใจ ใกล้คุณ อบอุ่นในบริการมาตรฐานสากล